สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องการถ่ายละอองเรณูและการปฏิสนธิกันค่ะ เอ ว่าแต่น้องๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย ว่าส่วนประกอบใดของดอกไม้มีหน้าที่อย่างไร ถ้าน้องๆคนไหนลืมไปแล้ว ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มกิจกรรม เพื่อทบทวนบทเรียนเรื่อง หน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้ได้เลยค่ะ เรามาทบทวนบทเรียนเรื่องหน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้กันเลยนะคะ โดยเริ่มดูได้จากในตารางได้เลยค่ะ ในลำดับต่อไป เป็นเรื่องการจำแนกประเภทของดอกไม้ โดยใช้แผนผังความคิดค่ะ
พี่ผีเสื้อ พี่ผีเสื้อบินไปดูดน้ำหวานดอกไม้ดอกไหนเนี่ย ออกมาช่วยเจมหาคำตอบหน่อย ภารกิจการถ่ายละอองเรณูและการปฏิสนธิเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
เอะอะโวยวายอะไรเหรอจ๊ะเจมส์พี่ยังดูดน้ำหวานกินไม่อิ่มเลย
พี่ผีเสื้อมัวแต่ดูดน้ำหวานอยู่นั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่ภารกิจเจมจะสำเร็จล่ะครับ
เจมไม่รู้อะไร การที่พวกผีเสื้ออย่างพี่ดูดน้ำหวานเนี่ย ก็มีส่วนช่วยให้พืชดอกเขาขยายพันธุ์ไปได้มากมายนะ
ยังไงเหรอครับ
ก็พวกผีเสื้อเขามีส่วนในการช่วยถ่ายละอองเรณูและการปฏิสนธิของพืชยังไงล่ะ
การถ่ายละอองเรณูเนี่ยคืออะไรเหรอครับ
การถ่ายละอองเรณูเป็นหนึ่งในกระบวนการสืบพันธุ์ของพืช เมื่อพูดถึงการถ่ายละอองเรณูนั้นจะหมายถึง ปรากฏการณ์ที่อับละอองเรณูของเกสรเพศผู้ เกิดการแตกออก แล้วตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย เจมลองใช้กล้องถ่ายรูปซูมเข้าไปดูที่เกสรเพศผู้สิ
โอ้โห มีภาพจำลองการแตกของอับละอองเรณูให้ดูประกอบด้วยแหละพี่ผีเสื้อ
ซึ่งเจมรู้ไหมว่าการแตกออกของอับละอองเรณูทำให้ละอองเรณูถูกพาไปตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย
อ๋อ เจมเข้าใจแล้ว การถ่ายละอองเรณูเนี่ยจะหมายถึงการที่ละอองเรณูของเกสรเพศผู้ตกลงบนยอดเกสรเพศเมียเท่านั้นเอง
เจมลองเอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายรูปขยายดูลักษณะละอองเรณูชัดๆสิ
อ๋อ ผงละอองเรณูมีลักษณะผงละเอียดเล็กๆสีเหลืองนี่เอง เอ๊ะเดี๋ยวเจมมีข้อสงสัยครับพี่ผีเสื้อ แล้วละอองเรนูจะปลิวมาติดที่ยอดเกสรเพศเมียได้ยังไงนะ
สาสาเหตุที่ทำให้ละอองเรนูติดอยู่บนยอดเกสรเพศเมียได้นั้นก็เพราะว่าบนยอดเกสรเพศเมียนั้นจะมีน้ำเหนียวเหนียวติดอยู่ข้างบนยอดคอยดักจับละอองเรนูยังไงล่ะ ซึ่งเจมรู้ไหมว่าการถ่ายละอองเรนูนั้นสามารถเกิดได้สองแบบคือ หนึ่ง การถ่ายละอองเรนูภายในดอกเดียวกัน และสอง การถ่ายละอองเรนูข้ามดอก
เอ๊ะพืชก็เคลื่อนไหวเองไม่ได้แบบเนี้ย การถ่ายละอองเรนูจะเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะเนี่ย
การถ่ายละอองเรนูของพืชจะต้องอาศัยสี่ปัจจัยเหล่านี้ก็คือ
แล้วเมื่อละแล้วเมื่อละอองเรนูตกลงบนที่ยอดเกสรเพศเมียแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อล่ะครับ
หลังจากที่ละอองเรนูตกลงบนที่ยอดเกสรเพศเมียแล้ว ละอองเรนูจะงอกหลอดละอองเรนูไปผสมกับออวุลภายในรังไข่ เราเรียกกระบวนการที่ละอองเรนูเข้าไปผสมกับออวุลภายในรังไข่ว่าการปฏิสนธิ เราเรียกการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกว่าการสืบพันธุ์ที่มีการปฏิสนธิค่ะ
แล้วการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเราเรียกว่าอะไรหรอครับ
การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเราเรียกว่าการสืบพันธุ์ที่ไม่มีการปฏิสนธินั่นเองค่ะ
เอ๊ะเจมส์สงสัยอีกแล้วล่ะครับพี่ผีเสื้อ แล้วหลังจากที่ดอกไม้ได้รับการปฏิสนธิแล้วจะเป็นยังไงต่อไปหรอครับ
ภายหลังการปฏิสนธิรังไข่จะเจริญไปเป็นผล ส่วนออวุลภายในรังไข่จะเจริญไปเป็นเมล็ด กลีบดอกและกลีบเลี้ยงก็จะเหี่ยวและหลุดร่วงไปในที่สุด เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคาบนี้เรื่องการถ่ายละอองเรนูและการปฏิสนธิของพืชดอกกันนะคะ การถ่ายละอองเรนูนั้นจะหมายถึง การที่ละอองเรนูปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมียและเมื่อละอองเรนูได้งอกหลอดละอองเรนูเข้าไปผสมกับออวุลเราจะเรียกว่าการปฏิสนธิโดยรังไข่จะเจริญไปเป็นผลและออวุลจะเจริญไปเป็นเมล็ด ซึ่งเราเรียกการสืบพันธุ์ที่มีการปฏิสนธิของพืชนี้ว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ การสืบพันธุ์ของพืชแบ่งได้เป็นสองประเภท คือ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ และการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ซึ่งกระบวนการแรกที่เกิดขึ้นในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ จะเริ่มจากการที่ละอองเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย เรียกว่าการถ่ายละอองเรณูค่ะ การปฏิสนธิ คือ การที่ละอองเรณูของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย แล้วเข้าไปผสมกับออวุล ภายในรังไข่ของเกสรเพศเมียค่ะ ปัจจัยที่ช่วยในการถ่ายละอองเรณูมีสี่ปัจจัยได้แก่ ลม น้ำ แมลง และมนุษย์ โดยแมลงจำพวกผีเสื้อหรือผึ้งนั้น จะเป็นปัจจัยที่ช่วยในการถ่ายละอองเรณูตามธรรมชาติได้มากที่สุดค่ะ เมื่อพืชเกิดกระบวนการสืบพันธุ์จนถึงช่วงภายหลังของการปฏิสนธิ ออวูลจะเจริญไปเป็นเมล็ดของพืชชนิดนั้นต่อไปค่ะ ส่วนรังไข่ของเกสรเพศเมียก็จะเจริญไปเป็นผลของพืชชนิดนั้นต่อไป เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการถ่ายเรณูและการปฏิสนธิไปแล้ว หวังว่าน้องๆ จะรู้สึกสนุกและได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปด้วยล่ะ สำหรับวันนี้เวลาของความรู้คู่ความสนุกได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ